ดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับหงอีกแล้วนะคะ วันนี้หงจะมาอัปเดตสถานการณ์นิดนึงค่ะ วันนี้วันที่ 20 มีนาคมแล้วนะคะ เราก็ได้ยินข่าวกันนะก็ รู้สึกวิตกกังวลนิดนึงนะคะ แต่ว่าเราก็พยายามอย่างที่เคยบอกนะคะ พยายามไม่ ตื่นตระหนกมากเกินไปนะคะ เราก็อยู่ที่บ้านค่ะ ทำตัวของเราให้แข็งแรงเนอะเราต้องสู้มันใช่ไหมคะ ถึงแม้ว่าเหตุการณ์มันจะดูเหมือนว่ามันแย่ลงแย่ลงเรื่อยๆนะคะ แต่ว่า คิดว่ามันน่าจะถึงจุดพีคได้แล้วล่ะ แล้วมันก็น่าจะลดลงได้แล้วนะคะณจำนวนคน แต่ว่า ตอนนี้มันก็ยังขึ้นอยู่อ่ะ ก็ เราทำอะไรไม่ได้ค่ะ นอกจากว่าเราช่วยได้นะคะ คือเราอยู่ที่บ้าน ไม่ไปไหนนะ กักตัวอยู่ที่บ้านเนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้าน คิดว่ามันน่าจะลงในเร็ววันนี้นะคะ แต่ว่า มันก็ต้องผ่านช่วงวิกฤตนี้ไปให้ได้ค่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะ หลังจากที่เขาประกาศมาให้หยุดใช่ไหมตั้งถึงวันที่ประมาณ 3 เมษายนผมคิดว่าเขาน่าจะ extend ต่อไปนะคะ เห็นข่าว ออกมาแล้วนะคะว่าอาจจะ extend แต่ว่ายังไม่ได้บอกว่าถึงวันไหนนะคะ ก็ นี่แหละค่ะ เราจะต้อง สู้ๆกับมันค่ะ แล้วเราจะต้องผ่านมันไปให้ได้นะคะ แล้วก็ ทางรัฐบาลเขาก็ไม่ได้ทิ้งเรานะคะ ก็มีการยกเว้นค่า โรงเรียนนะคะ ค่าเทอมที่ไป kindergarten เขาก็ยกเว้นนะคะ แล้วก็ ค่าเก็บขยะ เขาก็ไม่เก็บด้วยนะ ในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าเราออกไปทิ้ง รีไซเคิลไม่ได้ รีไซเคิลมันหยุดนะคะ ทำให้ขยะเต็มใช่ไหมค่าเก็บขยะก็ไม่เก็บค่ะ นี่นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งที่รัฐบาลเขาก็ช่วยนะคะ เราก็หลังจากที่รัฐบาลช่วยเราก็ต้องช่วยตัวเองด้วยนะคะ อยู่บ้านไปนะคะ กักตัวไปค่ะ เราต้องสู้สู้สู้มันค่ะ ตอนนี้อยู่ที่บ้านของทางบ้านผมก็ยังโอเคสบายดีทุกคนนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆส่งกำลังใจมาให้ด้วยนะคะ ขอกำลังใจทุกๆคนด้วยนะคะ แล้วก็หงเองก็ขอส่งกำลังใจให้ทุกๆคนคนไทยในอิตาลีทุกๆคนด้วยนะคะ เราจะต้องผ่านไปให้ได้ค่ะ สู้ๆนะคะ เราก็อยู่บ้านไปนะคะลิต้าคะเป็นไงคะลูก ยังโอเคนะเราโอเคไหม โอเคไหนบอกสิ ลิต้าก็อยู่บ้านเล่นไปเนอะสนุกเลยปะคะ ใช่ปะ อยู่บ้านเล่นไปกินขนมไปเนอะ เด็กๆเนี่ยก็อยู่บ้านไปนะคะ สบายไปเลยนะคะ เพราะว่าไม่ต้องไปโรงเรียนแล้วก็ลิต้าก็อยู่บ้านได้มีเพื่อนเล่นกับพี่ด้วยนะคะ ก็นี่แหละค่ะ เราต้องสู้ค่ะต้องผ่านไปให้ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ข่าวก็ ยิ่งดูยิ่งตระหนกว่ะตกใจก็อย่าดูว่ะ ช่วงหลังๆก็ไม่ค่อยอยากดูเท่าไหร่แต่ว่าเราต้องคอย keep เขาเรียกว่า keep update นิดนึงนะว่าเขาให้ทำอะไรตอนนี้บ้างยังไงบ้างนะคะ ดูข่าวสารบ้างแต่ไม่ได้ดูเยอะค่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะ ไม่ตื่นตระหนกตกใจนะคะ สู้ต่อไปค่ะสำหรับคนไทยในอิตาลีทุกๆคนด้วยนะคะ ขอส่งกำลังใจให้นะคะ เราจะผ่านมันไปให้ได้ค่ะ